สวัสดีครับ อาจารย์ที่เคารพและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนผมนาย Adinan Srimalek รหัสการศึกษา 5401001622062 นะครับ วันนี้ผมจะมาทำ
อะไรครับ
เขาเรียกว่า
คอจักรวาล
คอจักรยานนะครับ โดยใช้โปรแกรม SolidWorks 2012 นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เปิดโปรแกรม SolidWorks กดที่ New Document นะครับ เลือกไปที่ Part เลือกที่โอเคครับ รวดเร็วรวดเร็ว ครับช้านิดนึงนะครับยืมคอมเพื่อนมา ครับ มาแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกเรากดไปที่ Sketch นะครับ เลือกไปที่ Sketch เลือกไปที่ Top Plane นะครับ ติดตามแบบไปเรื่อยๆเลยครับ ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เลือกมา Top Plane นะครับ เราก็สร้างวงกลม ที่มีรัศมี 20 นะครับ รัศมี 20 นะครับ พิมพ์มา 20 โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็ extrude ขึ้นมา เอา testo ไม่เป็นไรครับ extrude ขึ้นมา 50 มิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกนะครับ หลังจากเรา extrude นะครับ เราก็สร้าง center line นะครับ ที่การสร้าง center line ที่ sketch นะครับ แล้วก็เลือกที่ line center line นะครับ ครับ โอเค กด escape นะครับ จากนั้นนะครับ พอเราสร้าง center line เสร็จนะครับ เราก็ต้อง สร้าง plane ขึ้นมาอีกอันนะครับ โดยต้องไป exit sketch ก่อนนะครับ <coughs> plane นะครับการสร้าง plane นะครับ กดมาที่ นะครับ นี่ครับ insert ครับ reference geometry plane นะครับ ครับรอสักครู่นะครับ คลิกมาที่ center line นะครับ ก็ ไม่ใช่นี่นะครับ เอาใหม่ครับ เอาใหม่นะครับ insert นะครับ ก็เลือกมาที่ reference geometry นะครับ เลือก plane ครับ ก็คลิกที่ center line นี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ plane ตรงนี้นะครับ ก็ได้ plane ใหม่มาแล้ว คลิกถูกด้วยอย่าลืมนะครับสำคัญ ดูที่นี่ ลากลงมา ไม่ใช่ ครับ เลือกที่ภาพด้านหน้า ครับ ก็ลากตรงนี้ลงมา ใช่นะครับดูนะครับ ครับเราก็ดึงลากลงมานะครับ จากนั้นนะครับดูตามแบบนะครับ สร้าง center line เสร็จนะครับ ได้ plane สักครู่นะครับขอดูแบบก่อน หลังจากนั้นนะครับ ต่อเดี๋ยวครับเราก็มาสร้าง นี่นะครับลาย สร้างข้อต่อ <coughs> ที่การสร้างข้อต่อ ก็ต้องมี เส้นตรงเริ่มต้นด้วยเส้นตรงอันหนึ่งนะครับ กด A นะครับเพื่อเปลี่ยนเป็นเส้นโค้ง เส้นโค้งอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เส้นตรง ก็กด A นะครับเส้นโค้ง ปิดท้าย นะครับ จากนั้นก็สร้าง center line ขึ้นมาหนึ่ง ที่ต่อระหว่างหัวนี่นะครับ ถึงตูดนี่ใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วก็ ครับเราก็ต้องมาสร้างความสัมพันธ์เส้นก่อนนะครับ ตรงนี้กด Ctrl ก็ตรงนี้ ครับแล้วก็เลือก Coincident แล้วก็ กดถูกครับแล้วก็ วงกลมนี้ Ctrl ไม่ใช่ จุดนี้ Ctrl แล้วก็เส้นนี้ Coincident กันถูกครับ แล้วก็สุดท้าย จุดนี้ ก็ เส้นนี้ ไม่ใช่อะไร นี้ Ctrl เส้นนี้ Coincident นะครับโอเคเรียบร้อย อ้าวลืมถูก
อ๋อใช้ได้เนี่ย
ได้แล้ว ครับหลังจากนั้นมากำหนดขนาดกันดีกว่านะครับ อันนี้เท่าไหร่ดี15นะครับ ตามใจชอบไม่ได้ต้องตามแบบ แล้วก็ ต่อครับ ตรงนี้กับตรงนี้เท่าไหร่ครับ15ครับ ไป ก็ตรงนี้นะครับ 18 นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ จริงๆไม่ต้องกำหนดก็ได้นะครับ มันเป็นการกำหนดขนาดที่ซ้ำซ้อน ก็ได้ 23.07 องศาแล้วนะครับ โอเค ครับ กด exit sketch นะครับ แล้วก็ไปที่ right plane right plane ก็วาดวงกลมขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เลือกที่
ได้
right ตรงนี้นะครับ แล้วก็วาดวงกลมขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ตามนี้เลยวงกลม2อัน ตรงนี้ดีกว่านะครับ ตรงนี้อากาศดีเลือก อันหนึ่งครับ2อัน แล้วก็กำหนดขนาดนะครับ Smart Dimension ครับ เราต้องกำหนดอันใหญ่ก่อนครับ อันใหญ่เท่าไหร่45ครับ ถูกไป
มันไม่ของอันใหญ่มาแล้ว
เดี๋ยวอันเล็กเดี๋ยวมันหายไปเมื่อกี้ครับ อันเล็กเท่าไหร่ครับ35 35นะครับ โอเค ถูกเปล่าถูกนะ ถูกครับ ก็ตรงนี้ ถึงนี่นะครับ55นะครับพิมพ์มา55ครับ มีครับยังไม่หมดครับใจเย็น เดี๋ยวสักครู่นะครับต้องดูก่อนนะตรงนี้นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ไม่ใช่
เหลือง ขึ้นสีเหลือง
ขึ้นสีเหลืองนะครับ สักครู่นะครับตรงนี้ ใครลืมกดสมาธิครับ ผิดพลาดบ่อยเพราะว่าเริ่มดึกละ
เกี่ยวอะไรกันครับ
ครับก็35นะครับ ปึ๊บเสร็จแล้วติ๊กถูกเลยครับเพื่อความรวดเร็ว ได้ละได้ละ อย่างนั้นนะครับ ตามแบบครับ trim นะครับ trim ก่อนอื่นก่อนจะ trim นะครับ เราต้องสร้างสี่เหลี่ยมที่ว่า center rectangle นะครับ ขึ้นมาอันหนึ่งแล้วก็กำหนดขนาด smart dimension ครับ 10 ครับ พิมพ์ไป10ติ๊กถูก หลังจากนั้นนะครับ เราก็ power trim ครับ trim นะครับ power trim trim ตัดเลยครับ ตัดให้ขาด ตัดให้ขาดนะครับ ตัดให้หมดนะครับ ครับตัดแล้วก็โอเคครับ จากนั้นนะครับพอตัด ใช้ trim เสร็จตามหนังสือแล้วนะครับหนังสือบอกว่าใช้คำสั่ง extrude
กด F10
ครับ กด exit sketch นะครับ แล้วก็ feature extrude นะครับ ครับ ตามหนังสือนะครับ เลือกไปที่ mid plane ครับ ก็เลือกระยะ 40 หรอครับครับ โอเคครับ ก็ติ๊กถูก อ๋อครับนี่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ละ จากนั้นนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับ insert sketch อีกทีหนึ่งแล้วเลือก sketch ลงใน right plane นะครับ นะครับเลือกไปที่ right plane ก่อนนะครับ ครับ สักครู่นะครับ เลือก right plane นะครับแล้วก็ sketch center line นะครับ โดย center line นี้ครับลากจากจุดศูนย์กลางนี้มาถึงตรงนี้ นะครับ เส้นตรงนี้ นะครับ เราก็ กำหนดมุมนะครับ Smart Dimension นะครับมุมตรงนี้ถึงตรงนี้ กดผิด ไป ตรงนี้ถึง ตรงนี้ ไม่ใช่นะครับ ต้องกดตรงเส้นนะครับเอาใหม่ เส้นนี้ ถึงตรงนี้ นี่นะครับ ไม่ใช่ครับ ต้องกด ลองกดเส้นนี้นะครับ ถึงนี้ครับ โอเค อ๋อเรา ต้อง ครับชุด นะครับต้องเป็น10 องศานะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
กลาง
ตะกี้นะครับผิดพลาดนิดนึงเอาใหม่ Smart Dimension นะครับ
สีส้ม
นี่
สีส้ม
ก็ไปที่10องศาครับ อ้าว ไปนู่นเลย ไม่เป็นไรครับ
ดึงกลับมา
ดึงไม่ต้องดึงนะครับ แล้วไงยังไงนะครับ หลังจากนั้นเราได้ center line แล้ว เราก็ใช้คำสั่ง extrude ไปเลยนะครับ กดโอเคด้วย exit sketch ก่อนนะครับสำคัญ extrude ครับแล้วก็มาเลือกตรงสเก็ต3นะครับเราค่อย ใช้คำสั่ง extrude ใช่ไหมครับ extrude นี่ครับไม่ใช่ extrude cut นะครับ โอเคนั่นแหละครับ นะครับก็ตามแบบครับ เป็น ตรงนี้นะครับฟอร์ม ใช้คำสั่ง extrude กับ โดยตั้งค่าใน property นะครับอันนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับตรงนี้เปลี่ยนเป็น up to body นะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ทิศทางนะครับก็ทิศทางนี้เส้นนี้นะ แล้วก็ ตรงนี้ครับ ถึง body นี้นะครับ ก็นี่ ตรงนี้ แล้วก็ degree ครับ7นะครับ7 7ครับ ครับแล้วก็ ปึ๊บดูนะครับดูไปทำไปจะเห็นว่าเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ นี่ครับ เรียบร้อย ก็ได้รูปร่างประมาณนี้ยังไม่เสร็จนะครับ กดโอเค แล้วจะเห็นว่าชิ้นงานเริ่มมีลักษณะโดยรวมใกล้เคียงกับชิ้นงานสำเร็จแล้ว ครับ หลังจากนั้น นะครับ เราก็เริ่มมามุมมองไอโซเมตริกครับ จะซูมเข้าไปนิดนึงซูมนี้นะครับ แล้วเราก็มาสร้าง วาดวงกลม นะครับ วาดวงกลม การวาดนะครับเลือกที่ Sketch Circle ครับ ปึ๊บแล้วก็มากำหนดขนาด Smart Dimension นะครับ มีรัศมี6นะครับ ก็ รัศมี6นี่ก็12ครับอย่างนี้นะครับ สร้างเส้นตรง แล้วก็สร้างเส้นตรงครับ ที่มีตรงนี้ตัดกับตรงนี้ ครับ จากนั้นก็ซูมเข้าไป trim นะครับ trim to closest นะครับ ตรงนี้ไปโอเค ถูกครับ หลังจากนั้นเราก็มา copy เส้นนี้นะครับ
คลิกครับ
ครับ
เป็นใช่ไหม
ปึ๊บให้ Ctrl ก่อน Ctrl G แล้วก็ exit sketch ครับ หมุนนะครับ เลือกไปที่เพจนี้ แล้วก็ Ctrl V ครับ โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็
หมุน
หมุน ไงดี เข้าที่ sketch หมุนนะครับ ดูไปก่อน สักครู่นะครับ ทำครั้งแรกครับ เอาใหม่เอาใหม่ ซูมมาตรงนี้สิ ครับนี่ครับเราก็หมุนนะครับ ให้ลงล็อก ไปครับ นี่นะครับ โอเค ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็ ให้อยู่ตรงกลางด้วยนะครับ จากนั้นก็ทำไงดี ถูกครับ ต้องกำหนดขนาดอีกนะครับ ต้องกำหนดขนาดด้วย แต่ว่าก็ขนาดก็คือรัศมี6ก็คือ diameter 12นั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเราก็ ใช้คำสั่ง extrude ทั้ง2สเก็ตนี้นะครับให้มีความลึก10นะครับ ถูกแล้วครับ เปลี่ยนด้านครับกดด้านตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่10ครับ ก็ติ๊กถูกครับอันล่างก็เช่นเดียวกัน ครับ extrude ครับ ติ๊กถูกครับเรียบร้อย ยังมีอีกเยอะครับ คร่าวๆครับ ไปที่หน้า isometric หลังจากนั้นนะครับเรามาเจาะรูบนพื้นผิวนี้นะครับโดยใช้คำสั่ง hole wizard อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เจาะรูนั้นนะครับ ครับเมื่อกี้ไม่ได้ใช้คำสั่ง hole wizard นะครับ เราต้องใช้เป็น sketch offset นะครับอันอยู่ซึ่งอยู่ตรง สเก็ตนะครับ ผิดพลาดอีกแล้วครับ ต้องใช้คำสั่ง insert sketch นะครับ แล้วก็เป็น reverse นะครับ ตรงนี้เป็น 5 นะครับ แล้วก็ใช้คำสั่งที่ reverse ครับ ติ๊กถูกนะครับ หลังจากนั้นก็ จะเป็น sketch offset แล้ว แล้วก็จะเป็น cut extrude ครับ feature นะครับ extrude cut ครับ แล้วก็ตามคำสั่งนะครับความลึก 5 ครับ นะครับ แล้วก็มุม 7 นะครับ 7 นี่แหละ ต้องครับนี่แหละครับ ได้แล้ว ต่อไปนะครับเราก็ ใช้คำสั่ง hole wizard แล้วครับ เราก็มาเจาะรูกันนะครับ ไม่ใช่ พอเรา extrude cut เสร็จเราก็มาเจาะรูนะครับ โดยใช้คำสั่ง hole wizard นะครับ hole wizard โดยเลือกแบบ counter bore ครับ standard DIN นะครับ X solid head DIN 912 นะครับ size M8 นะครับตรงกัน loose fit loose to all ครับแบบนี้เลย ก็ 20 90 โอ้โหเป๊ะจริงนะครับ แล้วก็เลือก position นะครับ ไม่ใช่ ต้องเลือก position ก่อน ครับ ให้อยู่ตรงกลางครับ หน้าตรงกลาง เนี่ยครับ นี่นะครับตรงกลาง ติ๊กถูก เช็ค เราได้เจาะรูตรงกลางแล้วนะครับ เราก็มาเจาะตรงนี้ต่อ นะครับโดยใช้คำสั่ง hole wizard เหมือนเดิม hole wizard ครับ โดยเป็นแบบ hole type เป็นแบบ hole นะครับ dim drill size drill size นะครับ แล้วก็ diameter 8 ครับ แล้วก็ to all ครับ ก็ จัดการ สองเร็วครับไม่ได้ไม่สวย ไม่สวยเลยครับ เพราะว่าต้องให้อยู่กึ่งกลางนะครับ สเก็ตครับ โอวิซ่า โอวิสานครับ ครับ เลือกไปที่ position นะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางครับ ถ้ามันอยู่ตรงกลางต้องขึ้นเส้นส้มนะครับ
ครับ
เนี่ยแหละครับ นี่ตรงนี้นะครับตรงกลาง โอเคติ๊กถูกครับ โอเค นะครับก็ได้แล้วประมาณนี้ จากนั้นนะครับเราก็ มาที่ คลิกขวาที่พื้นผิวของชิ้นงานจากนั้นเลือกคำสั่ง select other นะครับ จากนั้นก็เลือกพื้นผิวล่างสุด นะครับหลังจากนั้นก็สร้างเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง 25 นะครับ 25 เส้นผ่านศูนย์กลาง 25 มากำหนดขนาด เป็น 25 นะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้คำสั่ง cut extrude โดยตั้งค่าดังต่อไปนี้ครับ ชุด cut นะครับ นี่นะครับเป็น offset to surface นะครับ แล้วก็เลือกพื้นผิวช่อง ด้านบนนี้ นะครับ face 5 มิลลิเมตร โอเค แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ก็ได้แล้ว ตัดปุ๊บเมื่อกดโอเคนะครับจะเห็นตอบ ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ โอเคต่อไปก็จะมาลบคม กันนะครับ วิธีการลบคมนะครับก็ที่ fillet นะครับ มาลบคมด่วน นี่นะครับ R joint fillet นะครับ name joint fillet ครับ ก็ เลือกตรงที่เป็นรอยต่อนะครับ นี่แหละครับอันหนึ่ง นี่ก็อีกอันหนึ่งนะครับโอเค joint fillet นะครับเป็น3ก็ โอเคทั้งหมด ครับเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ จากนั้นก็มาที่ body fillet นะครับก็คือการลบ ขอบทั้งหมด เป็น1นะครับ ก็เลือกจุดเลยเลือกขอบทั้งหมดเลย เยอะหน่อยนะครับ ม่วงด้วยครับ เลือกให้หมดเลย เลือกตรงที่เป็นขอบให้หมดนะครับ เยอะมาก น่าจะหมด ครับ ชิบชิบ โอเคนะครับ น่าจะ ยังโอเคไม่หมด เดี๋ยวครับไป โอเคก็มาได้แล้วครับติ๊กถูกครับ ถูกครับก็ประมาณนี้ครับ จากนั้นนะครับก็มาขั้นตอนสุดท้ายแล้วใส่สีด้วย สีไม่ดี นี่แล้วแต่ชอบเลยนะครับ แมวอันนี้ครับเปลี่ยน สีแดงครับแอดดี จีจาร์
โอ้โห
จี เหมือนรถสปอร์ตเลยครับ
แสบตามาก
เฟอร์รารี่ครับ ก็ประมาณนี้แล้วครับ ภายในก็อาจจะไม่ต้องใส่สีก็ได้ ใส่ก็ได้ครับ ใส่ให้หมด ก็ นี่นะครับก็ สีแดงแปดเลยครับก็ขอตอนนี้ก็ถูกนะครับ ก็เป็นชิ้นงานของเราก็ เขาเรียกคอจักรยานคอจักรยานนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ